สวัสดีค่ะ วันนี้ทางบริษัท Fasicare ของเรา มีสินค้าใหม่มาแนะนำนะคะ นั่นก็คือ วีลแชร์ รถเข็นผู้ป่วย ผู้สูงอายุ และคนพิการ รุ่น เอฟ เอ แอล หนึ่งหนึ่งสี่ วาย สีเหลือง และรุ่น เอฟ เอ แอล หนึ่งหนึ่งสี่ บี สีน้ำเงิน ถอดเบาะได้ค่ะ ซึ่งจะมีคุณสมบัติพิเศษอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะคะ วีลแชร์รุ่น หนึ่งหนึ่งสี่ วาย และ หนึ่งหนึ่งสี่ บี ของเรานะคะ มีน้ำหนักเบาเพียงแค่ สิบสอง กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ โครงสร้างของตัวรถเข็นทำมาจากอลูมิเนียมอัลลอย ซึ่งมีความทนทานสูง และไม่ขึ้นสนิมได้ง่ายค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมอีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ จุดเด่นที่สำคัญของรถเข็นรุ่นนี้อยู่ที่ตัวเบาะค่ะ เบาะชั้นล่างจะติดมากับตัววีลแชร์ ไม่สามารถถอดออกได้นะคะ ทำมาจากผ้าไนลอน มีความเหนียว ทนทาน ทำให้เบาะไม่ยืดย้วย และยังสามารถใช้งานในระยะยาวได้ดีเลยค่ะ ส่วนเบาะชั้นบนนะคะ สามารถถอดออกจากวีลแชร์ได้ เพื่อสะดวกในการทำความสะอาดค่ะ ซึ่งเป็นเบาะที่นั่งนุ่มสบาย ไม่อับชื้น และยังป้องกันแผลกดทับได้ด้วยค่ะ รถเข็นรุ่นนี้นะคะ สามารถพับพนักพิงหลังและพับเก็บได้ ซึ่งจะทำให้สะดวกในการพกพา หรือจัดเก็บในพื้นที่จำกัดได้ค่ะ เรามาดูในส่วนของตัวล้อกันบ้างนะคะ ซึ่งตัวล้อจะเป็นยางตัน ทำมาจากโพลียูรีเทน ซึ่งจะมีคุณสมบัติทนต่อแรงเสียดสีของพื้นได้ดี และยังสามารถทนต่อความร้อนได้สูงถึง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสเลยค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ จะเป็นล้อแม็ก เส้นผ่าศูนย์กลางขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว พร้อมกับด้ามจับ ให้ผู้ป่วยได้หมุนล้อเพื่อช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูในส่วนของด้านความปลอดภัยกันบ้างค่ะ ระบบเบรกจะมีเบรกอยู่สองจุด จุดที่หนึ่งนะคะ จะเป็นด้ามจับของคนเข็น มีทางด้านซ้ายและด้านขวา จุดที่สองนะคะ จะมีเบรกตรงข้างที่พักแขนของผู้นั่งค่ะ จะมีทั้งด้านซ้ายและด้านขวา สามารถล็อกได้ เพื่อป้องกันไม่ให้รถไหลค่ะ อีกทั้งยังมีเข็มขัดสำหรับผู้ใช้วีลแชร์อีกด้วยนะคะ รถเข็นของเรานะคะ ยังมีแผ่นสะท้อนแสงตรงล้อเล็กด้านหน้า เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานตอนกลางคืนอีกด้วยค่ะ เรามาดูในส่วนของที่วางเท้ากันบ้างนะคะ ที่วางเท้าเป็นแผ่นทำมาจากอลูมิเนียมอัลลอย ซึ่งมีความทนทาน แข็งแรง และไม่แตกหักง่าย สามารถปรับระดับสูงต่ำ ให้เหมาะสมกับผู้ใช้งานวีลแชร์ได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เป็นคุณสมบัติของวีลแชร์รถเข็นผู้ป่วย รุ่น เอฟ เอ แอล หนึ่งหนึ่งสี่ วาย สีเหลือง และ เอฟ เอ แอล หนึ่งหนึ่งสี่ บี สีน้ำเงินค่ะ ถ้าหากลูกค้าคนใดสนใจสามารถติดต่อได้ ตามเบอร์โทรศัพท์หรือแอดไลน์ของทางบริษัท Fasicare มาได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ